And his name is John C.
โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับช่อง ดำหยิกจุกจิกจัง จุกจิกจิกจังครับ โอ้โหบรรยากาศอย่างนี้นะ มันช่างหนาวดีเหลือเกินบรรยากาศแบบว่า ผมพาสาวมาสิบคนนะบรรยากาศเงี้ยสมัยก่อนอะโอ้โหไม่อยากจะพูดสิบคนนี้มางี้ กอดบ่าเลย entertain ผมคนเดียวอะ แล้วผมก็นั่งเป็นเจ้าพ่ออะ อันนี้ผมไม่อยากจะพูดเยอะนะเรื่องนี้แบบเดี๋ยวคนวงในเขารู้กันเยอะพอดีว่าอดีตผมมันเป็นนักฆ่า ไร้พ่ายนักฆ่าแปดสิบศพอย่างเงี้ย ไม่ตายหนึ่งศพอะเออผมตั้งใจครับ เข้าเรื่องกันดีกว่าครับ เดี๋ยว ตอนนี้ผมทำคิดคอนเทนต์หรือว่าทำคอนเทนต์ออกมาแล้วด้วย เป็นคอนเทนต์แกล้งคนนะครับแบบเอากล้องอยู่ข้างบนฟ้าปุ๊บแล้วเราก็มองเจาะลงมาให้คนข้างหลังขำอะ ให้ฮาให้คนข้างหลังฮาแบบว่าตึมๆเลย ผมว่าเรียเขาอาจจะไม่ขำก็ได้นะผมว่าอาจจะโกรธหรือโมโหหรือว่าอาจจะถีบผมก็ได้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ผมก็ทำเพื่อคนดูอะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำคัญเลยครับผมยอด sub ผมน้อยมากไม่มีกำลังใจเลยครับแต่ผมก็ทำต่อไปครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลย
Two thousand years later.
เดี๋ยวลุงถ่ายคลิปลุงถ่ายคลิป
ถ่ายทำไม
ไม่รู้ถ่ายคลิปอะลุง
ฮะ ถ่ายไปทำไมอ่ะ
โอเค
ฮะ
One hour later.
สั่งเลย อะไรมึงไอ้สัส มีอะไรทำวะเบน
A few minutes later.
แม่งรู้เรื่องเลยพี่บอส
อ้าว มึงถ้ามึงมีมีดด้วยไอ้สัตว์
ไปตัดไม้ทำไหน
เป็นเหี้ยอะไรวะเออจังเลย
เออก็เป็นที่อะไรเขาทั้งวันเขาอะ
อืม
ดู นี่นี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่
โอ้ย
มึงต้องการอะไร
แอม
One hour later.
โอเคครับ ตอนนี้ไปดูคลิปกันมาแล้วใช่ไหมครับ แต่ผมว่ามันยังไม่หาเท่าไหร่นะ มันยังแบบไม่ตึงเลยอะคลิปผมอะมันเกี่ยวกับโควิดด้วยนะครับ แล้วก็ อะไรต่อมีอะไรด้วยหลายอย่าง อุปกรณ์ก็ไม่มี ตากล้องผมก็ไม่มีนะครับ ผมก็พยายามทำคลิปเต็มที่แล้วอะ แต่ถ้าพูดถึงอะสมัยก่อนนี่ผมถ่ายคลิปอยู่บรูไนกับบอมเบย์นะครับ ถ่ายแบบว่าคลิปเรียวๆเลยยิงเอา อาร์ พี จี ไปลงที่หาดทรายบุ้มบุ้มแล้วผมก็เดินฝ่าไปเลยอะ เดินฝ่าไปแล้วก็แอคเนี่ยแหละครับ คลิปที่ผมถ่ายที่ผมไม่ค่อยอยากโม้กับคนดูเท่าไหร่เลย แต่คือมันก็เป็นอดีตที่ดีของผมนะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ มีจะได้มีกำลังใจไปลุยต่ออะไรต่อด้วย ผมก็ ช่องผมก็ดีขึ้นนะครับ แบบคนดูก็เยอะขึ้น ยอด sub ก็เพิ่มขึ้นทุกวันเรื่อยๆครับ ผมก็พยายามเต็มที่อยู่พยายามหาคลิปดีๆออกมาให้ดูอยู่ครับ ขอร้องครับ กด sub เต็มที่กับ sub ผมหน่อยครับ เดี๋ยวไม่แน่วันอื่นวันอื่นผมก็จะพยายามยัดคลิปลงไปเรื่อยๆเลย จะไม่หยุดทำเลย อยากให้คนดูดูเยอะๆด้วยครับ โอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ